ตรงข้างกับบิ๊กซีอยุธยานะครับชื่อหมู่บ้านเทพธิพงศ์
ค่ะ
นะก็ราคาตอนนี้ที่แรกซื้อไว้สี่ล้านเจ็ด
ค่ะ
วันนั้นไปดูพวกกระเบื้องพวกอะไร ตกแต่งเพิ่มเติมตอนนี้หมดไปประมาณห้าล้าน
ค่ะ อือหือ
ห้าล้านกว่าบาท
นะเป็นยังไงเคยคิดไหมว่าเอ๊ะจากเด็กหนุ่มที่เรียกว่าเคยทำงานโรงงานก็เคยทำมานะท่าน
โอ้ผมทำมาหลายอาชีพครับ
ใช่ไหมทำหลายอาชีพ
เป็นพนักงานโรงงานนะเริ่มแรกเลยก่อนเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ปีนเสาไฟฟ้าสูงสูงเคยปีนมาแล้วครับ
ปีนเพื่อ
ก็ไปติดตั้งพวกอุปกรณ์สื่อสารนะโอ้เสี่ยงมากๆเลย
อืมค่ะ ค่ะ
ทำอยู่ได้พักหนึ่งตอนนั้นเป็นวัยรุ่นไง
ค่ะ
พอมาคิดอีกทีโอ้ถ้าเราตกมาเนี่ยไม่คุ้มเลย
ค่ะ
ก็เลยลาออกมาเป็นพนักงานโรงงานอยู่ที่โรจนะเป็นแปดปีเลย
ค่ะ ค่ะ
แปดปีไม่มีอะไรดีนะครับหลังจากนั้นลาออกมาประกอบกิจการส่วนตัวลงทุนเป็นเป็นแสน
ค่ะ
นะครับก็ขาดทุนนะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่คิดอะไรและทำเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะโดยไม่ไม่ไต่ตอง
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็มาเป็นพ่อค้านะที่สุดท้ายนี่ก็คือ Neo Life
อืม
แล้วก็คิดว่าจะอยู่กับ
นะคะ
Neo Life ตลอดชีวิต
ค่ะ นะคะและที่สำคัญคือตอนนี้เองเนี่ยทีมงานก็ประสบความสำเร็จตามกันมา
<laughs> ครับ ตามกันมาครับแล้วก็ใช่
เยอะเลย ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ Neo Life เนี่ย ความพร้อมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับจากบริษัทระบบนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกนะครับ
ค่ะ
ผมกล้าการันตีได้เลยว่าพี่น้องที่เข้ามาสู่ธุรกิจ Neo Life เนี่ยครั้งแรกเขาไม่ได้มาเกี่ยวกับธุรกิจหรอกครับเขามาเกี่ยวกับสุขภาพแต่พอเขากินผลิตภัณฑ์แล้วเขามีความมั่นใจเขาถึงมาทำธุรกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงๆนะรวมทั้งผู้ก่อตั้งบริษัทผู้บริหารบริษัทของเราเนี่ยก็คือพ่อประธานดรนพรุตเวชกุลของเราเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจรรยาบรรณและแล้วก็อยากส่งเสริมให้พวกเราสำเร็จจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมยืนยันและการันตีได้จริงๆครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่พูดถึงผลิตภัณฑ์นะอดจะถามถึงท่านผู้จัดการอาวุโสพรเปมิกาไม่ได้นะคะเล่าให้ฟังแล้วในช่วงที่แล้วว่าเราขายของเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขายขายอาหารขายข้าวมันไก่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอยู่แถวแถวเมืองทองนี่แหละ
ค่ะ
สามสิบกว่าปี
ค่ะ
ชีวิตเป็นยังไงคะรวย
<chuckles> ถามว่ารวยไหมก็
รวยเลยไหมหรือไง
มีพออยู่พอกินเท่านั้นค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งบอกว่ามองเห็นด้วยทางญาติๆเนี่ยพี่ๆน้องๆทั้งหลายเขาประสบความสำเร็จกันทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะรวมถึงคุณแม่เองก็มีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอายุก็เยอะแล้ว
ค่ะ
ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ทำให้เราประทับใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เริ่มเริ่มสะกิดถามแล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ดีอย่างนี้ก็จะทำธุรกิจยังไงเริ่มสนใจอะไรตอนไหนคะ
เริ่มตอนที่ ตัวเองด้วยค่ะ ตัวเองก็ไม่ค่อยสบายด้วย
อืม
ป่วยด้วย
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มที่ตัวเองก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
มาทานแล้วก็ เออ ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากคนที่ต้องเพิ่มเลือด ก็ไม่ต้องเพิ่มเลือดแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
ผ่าตัดก็ผ่าแล้ว อะไรอย่างเงี้ย สาม สาม รอบแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็มาทานผลิตภัณฑ์ของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ
ค่ะอ้าวในแง่ธุรกิจล่ะคะทำยากไหมคะ
ถามว่าเราทำตามระบบบริษัทค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาขายตัวเองได้นะคะสองแผนการตลาดดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเพียงแต่ตัวเราเองเข้ามาเรียนรู้นะคะเดินตามบริษัทเท่านั้นเองค่ะค่ะตามระบบบริษัทค่ะ
อืมก็แปลว่า มันมันมันง่าย
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
เนาะมาก
ไม่ยาก
ค่ะ
มันง่ายจริงๆถ้าทำ
ค่ะ
อ่า
ตามระบบทุกอย่าง
ใช่
อีกอย่าง
อย่าง
ค่ะ
หนึ่ง
ที่บอก
เราไม่ต้องคิดเองทำเองค่ะมีระบบให้เราทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะ
ครับแล้วรายได้ของพี่เขาไม่ได้จากแผงการตลาดอย่างเดียวนะครับ
อืม
ค่ะ
เขาเปิด shop ด้วย
เปิดสปาช็อปด้วย
อ๋อมีช็อปด้วยอืม
เป็นสปา shop ด้วยนะครับคิดดูแล้วกันป้าตู่ลองคิดดูถ้าไม่มั่นใจก็คงจะไม่ทำธุรกิจขนาดใหญ่
ค่ะ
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 นะแล้วก็มีรายได้สองทางทั้งแผงการตลาดนะอย่างน้อย ตรงนี้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้จากบริษัทสปา shop อีก
จากสปาช็อปด้วย
อื
ค่ะ
นี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ม
ค่ะห้าเปอร์เซ็นต์
นะที่บริษัทให้นะครับ
ค่ะเอาฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอาจจะเป็นคนที่มีกิจการเล็กๆน้อยๆอยู่หรือว่าคนที่สนใจอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะชมรายการ นี โอ ที วี อยู่นะคะสนใจ ดูแลสุขภาพหรือทางด้านธุรกิจนะคะก็ติดต่อเชิญปรึกษาเราได้นะคะจากเบอร์หน้าจอทีวีได้เลยค่ะ
ค่ะหลักๆดูแลอยู่ที่
ก็
กรุงเทพเนี่ยแหละครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพและปริมณฑลนี่นะ
ก็อีสานค่ะโคราชใช่ค่ะ
อ๋ออีสานก็มีด้วยอืม
ทีมงานแตกกระจายนะครับ
ก็ตอนนี้มีภาคใต้ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้ยต้องบอกว่าทั้ง
ก็คือสามภาคสามภาคเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
จะมีภาคกลาง
ภาคกลางอีสาน
ภาคกลางอีสานแล้วก็ภาคใต้
ภาคใต้ค่ะ
อืมค่ะถ้าสนใจยังไงอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมนะคะก็โทรได้ตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะยืนยันว่าทำควบคู่กับงานที่เรามีอยู่เนี่ยก็ทำได้
ทำได้ค่ะ
อืมค่ะ
รวยได้ครับสบายสบาย
ด้วยได้ด้วยค่ะ
อ่ะมาที่ท่านผู้จัดการวนัชพร
ค่ะ
นะคะตัดสินใจแล้วว่าเอาละยื่นใบลาออกแน่นอนแล้วนะงานประจำทราบมาว่าเงินเดือนก็
ค่ะ
ใช้ได้อยู่
ค่ะ ก็อยู่ที่หกหลักอะค่ะ
นะคะ อืมนะคะวันนี้มั่นใจเต็มที่
มั่นใจค่ะ หกหลักนี่ยังไม่เท่ากับท่านรองเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อะไรถึงได้มั่นใจขนาดนี้คะ
ก็ เห็นญาติญาติอะค่ะท่านประสบผลสำเร็จทุกคนอย่างที่ท่านรองพูดเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือท่านประธานดรรัชนี แล้วมาจนถึงท่านประธานเกษดา ท่านรองประธานบรรพต แล้วก็ท่านรองประธานทิติมาพร ก็คือท่านเข้ามาศึกษาก่อนเรา
ค่ะ
แล้วท่านก็ประสบผลสำเร็จให้เราได้เห็นจริงๆ เราก็อยากจะสำเร็จเหมือนกับพวกท่านท่านซึ่งในธุรกิจ
ใช่ใช่
นีโอไลฟ์เป็นการส่งต่อความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาตัวเองเราเข้ามาศึกษา แล้วก็เปิดโอกาสโอกาสให้กับตัวเราเอง ที่เราจะเปลี่ยนแปลงจากความคิดเดิมของเรานะคะ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนความคิดแล้วก็ลงมือทำในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า อีกสองปี ค่ะอีกสองปีเราก็คงจะเหมือนกับ
หลายๆคนนะ
ญาติญาติเราที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็ไปยืนยืนรอในตำแหน่งประธานก่อน
อืม ค่ะ
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หน้าเรานะคะ เราก็จะก้าวไปตามบันไดที่ทางบริษัทเขา
อืม
สร้างไว้ให้เราก้าวไปค่ะ
ค่ะ
ก้าวไปอย่างมั่นคงแล้วก็มีระบบ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเดี๋ยวเราตามไป
ค่ะตามไปแน่นอนเลยค่ะตอนนี้
ความสำเร็จรอเราอยู่แน่นอน
ค่ะทุ่มเต็มร้อยเลยค่ะตอนนี้
อืมค่ะเอาฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะดิฉันก็อยากจะเรียนเชิญนะคะผู้ชมทางบ้านทุกคนไม่ว่าณเวลานี้ท่านจะประกอบธุรกิจใดๆก็ตามไม่ว่าจะทำงานประจำเหมือนตัวดิฉันหรือว่าเป็นชาวบ้านชาวนาชาวไร่หรือพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการเกษียณนะคะณวันนี้ขอให้ท่านได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ศึกษาในธุรกิจของ Neo Life ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะคะก็ไม่ต้องกลัวในในความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่กลัวว่า ธุรกิจจะทำยากอย่างที่ท่านคิดณวันนี้ขอให้ท่านแค่เปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็เข้ามาศึกษาและลงมือปฏิบัติเท่านั้นค่ะ
ค่ะเรียกว่าทุกอย่างก็จะเป็นไปตามระบบที่อย่างที่ท่านรองบอกนะคะบริษัทเรียกว่าปูทางเอาไว้ให้ทุกอย่างแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะทุกคน
ค่ะ
สามารถสำเร็จได้ค่ะถ้ามีความมุ่งมั่นและตั้งใจ
ค่ะ
ลงมือทำค่ะ
ค่ะผู้จัดการดูแลอยู่ที่
ตอนนี้ดูแลอยู่ศูนย์สาขากรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการแถบปริมณฑลแล้วก็อยุธยา อยุธยาภาคกลางตอนนี้ไปจนถึงภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ค่ะก็เกือบครบ
ค่ะ เรียกว่าทั่วประเทศเลยนะอืมนะคะ
ทั่วประเทศเลยค่ะ
หลักๆก็คือจะเป็นดูแลภาคกลางเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับภาคกลางเป็นหลัก
ค่ะปิดท้ายที่ท่านรองค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็นะครับท่านผู้ชม ที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับถ้าสนใจ นะครับอยากเปลี่ยนชีวิตอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพนะครับหรือทางด้านรายได้ นะครับหรืออิสรภาพทางด้านเวลานะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Neo Life นะครับมาเป็นสมาชิก Neo Life ด้วยกันนะครับมาเป็นทีมงานเดียวกันถ้าคิดว่าทีมงานของเราโอเคนะครับก็โทรมาปรึกษาได้นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำการทำงานให้สำเร็จไปด้วยกันนะครับตัวผมเองก็อย่างที่บอกนะครับเป็นประธานโซนอยู่ภาคกลางนะครับอยู่อยุธยาอ่างทองนะครับสุพรรณบุรีรวมถึงกาญจนบุรีก็มีทีมงานอยู่ นะครับแล้วก็กรุงเทพเนี่ยจะเข้ามาประจำอยู่แล้วนะในการบรรยายของเราเนี่ยสำนักงานใหญ่ของเราอยู่ที่สี่แยกห้วยขวางนะครับ บรรยายวันอาทิตย์วันเสาร์และวันอังคารเป็นหลักนะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องมาสำเร็จด้วยกันนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติกับรายการขอบพระคุณมากค่ะ
ครับอย่างไรสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะพบกับคุยกับนักขายของเราได้ตลอดทางสยามธุรกิจชาแนลนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ